ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
สำหรับเป้าหมายของหลวงพ่อในการดูแล เด็กๆหรือลูกๆหลวงพ่อในในวัดก็คือหลวงพ่อมีวัตถุประสงค์แล้วว่าหลวงพ่อจะทำอะไรมีกลุ่มเป้าหมายแล้วว่าหลวงพ่อจะทำกลุ่มเป้าหมายกับใคร และก็หลวงพ่อมีระยะเวลาดำเนินการซึ่งระยะเวลาดำเนินการของหลวงพ่อคือดำเนินการตลอดชีวิตซึ่งไม่มีวันหยุดไม่มีวันพักแล้วก็ไม่มีวัน หยุดกลางคันอย่างนี้ก็ถือว่าหลวงพ่อก็ได้ดูแลเด็กๆฉะนั้นเป้าหมายอันสูงสุดของหลวงพ่อก็คือการพัฒนาเด็กยากไร้เด็กด้อยโอกาสหรือเด็กที่ไม่มีทางไปหรือคนที่ต้องการความช่วยเหลือผลักสู่สังคมได้อย่างสวยงามและสง่าผ่าเผยและเป็นคนดีสังสังคมและประเทศชาติอันนี้เป็นเป้าหมายหลักแล้วก็หนึ่งอย่างนั้นแม้แต่จะเอาจะช่วยเหลือประเทศชาติได้ไม่มากก็ไม่ทำให้ประเทศชาติได้ เสียหายจากตัวเขาอีกทั้งเขาจึงได้ดำเนินชีวิตด้วยการเลี้ยงชีพที่หลวงพ่อส่งเสริมด้วยการเรียนการศึกษาให้เขาเข้าสู่กระบวนการศึกษาและมีอาชีพที่อย่างมั่นคงทุกคนนั่นเป็นกลุ่มเป้าหมายเชิงลึกของหลวงพ่อที่ปณิธานตั้งไว้หลายสิบปี
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน